อ่าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นี่ผมเอาสินค้า Minecraft นะครับ มาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ อันนี้ผมสั่งมาจากประเทศอังกฤษนะครับ เป็นของที่ผมอยากเล่นมานานและอยากได้มานานแล้ว ก็พอดีไปเจอก็เลยสั่งมานะครับ ผมสั่งมา ห้า อันนะครับผม สี่ อันนี้เผื่อใครจะอยากได้นะฮะผมอยากได้แค่อันเดียวเลยสั่งมาแค่นี้นะครับ ก็เป็น Minecraft Hanger นะครับ เป็น Buy Pack นะครับผม ซึ่ง Buy Pack เนี่ยหมายความว่า เอ่อมันจะ random มาให้เรา หนึ่ง ตัวนะครับ จาก สิบ อย่างนะครับ ก็คือ Steve Skeleton Creeper Zombie Pigman นะฮะ ซอมบี้วัว แกะหมูนะครับ แล้วก็มีดาบกับ pickaxe ด้วยนะครับผม ก็จะมีของพิเศษด้วยดูเนี่ยฮะหนึ่งในสี่สิบห้าเออหนึ่งในสี่สิบแปดแพ็คครับ จะได้เออแบบรู้สึกว่าจะเป็นแกะสีฟ้ากับสีแดงมั้งผมจำไม่ผิดนะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอะไรนะ เอาไง ไม่ให้เสียเวลา เสียเวลาทุยติดปากเสียเวลานะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราแกะกันเลยดีกว่านะฮะ นี่เป็นของแท้จากโมแจงแน่นอนนะครับ ข้างในนี่ feel ไม่ได้นะ ว่ามันคืออะไรนะฮะ ชึบ ออกมาแล้วชึบ มามันก็จะเป็น blind box อย่างนี้ก่อนฮะนะไม่เห็นเห็นไหมจะจับไม่ได้ว่ามันคืออะไรนะครับ ได้ซอมบี้ครับ เออ นี่ฮะ วัสดุเป็นพลาสติกนะครับ ดูฮะ วัสดุเป็นพลาสติกนะครับผม เล่นได้นะครับ เลื่อนได้สามนิ้วฮะ ขนาดนะครับ ตรงนี้ก็เอาไปแขวนได้ รู้สึกว่าจะกดแถวๆนี้แล้วมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ อ๋อ นี่นี่ไง แกะออกมาได้ครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปได้นะฮะ เออ งานละเอียดดีนะครับ สวยงามดีนะฮะ ชัดเจนนะครับผม นะ ก็จัดอยู่นะ ตอนนี้นะครับ ถ้าอดใจไม่ไหวนะฮะ เดี๋ยวจะเปิดอีกสี่กล่องทีหลังนะครับ ตอนนี้นี่ยังพอใจกับซอมบี้อยู่นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็เอามาให้ดูกันนะฮะ สั้นๆนะ เป็นคลิปสั้นๆ ดูกัน น่ารักดี ชอบนะครับผม คงจะเข้าไปอยู่ในพวงกุญแจของผมเร็วๆนี้นะฮะ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่จูนอินเข้ามามาก เจอกันใหม่นะฮะ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวซอมบี้ทำท่าแปลกๆ บ๊ายบายครับ ชิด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 ด้วย